มี Free Core ฮะ Free Core ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาโดดเด่นของ Victor นะ ที่เขาแบบใส่มา อ่ะ มันไม่เขียนว่ามี Free Core สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวไม้ร้อย เอ็กซ์ นะฮะ <laughs> ไม่ใส่แว่นดีๆ <laughs> ตลก ตลกตัวเอง โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวไม้ Victor ร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ไม้ตัวนี้นะฮะ เป็นไม้ก้านค่อนแข็งไม่ถึงกับแข็งนะ เป็นไม้สาย speed เนาะ ไม้ตัวนี้ค่า swing weight อยู่ที่ แปดสิบสามจุดห้า น้ำหนักไม้อยู่ที่ แปดสิบสี่ กรัม balance หัวอยู่ที่ สองเก้าห้า เป็นไม้ที่ไม่ได้หนักมาก และเป็นไม้ที่ ซี ยู แต่ขึ้นเอ็นได้ ยี่สิบแปด ปอนด์ สมัยนี้ถือว่ายังไม่ได้ถือว่าสูงมาก เป็น ซี ยู จี ห้า เป็นไม้ไต้หวัน แต่ก้านตัวนี้เขาเขียนมาว่าก้านมัน หกจุดแปด ซึ่งผมว่าที่ผมมาวัดผมไม่รู้อันเนี้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะ มันเหมือนที่วัดไข่มุกนะ แต่จริงๆอ่ะมันจะ หกจุดแปด อ่ะ ผมว่ามันมันอาจจะคลาดเคลื่อนหน่อยนะ หกจุดแปด แต่พอดูก้านจริงๆ เห็นไหมก้านมันใหญ่มากเลยทุกคน มันใหญ่กว่าตาผมอีกดูดิ มันอาจจะไม่ไม่เป๊ะหรือว่าผมอาจจะวัดผิดอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะ แต่ถามว่าตีได้ไหมตีได้ฮะ ตัวนี้ก้านตัวเนี้ยมันไม่ใช่ก้าน slim นะ ถ้าใครเป็นสาวกก้าน slim อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ ก้าน หนึ่งจุดสอง ถือว่าก้านใหญ่พอสมควรเนาะเนี่ยข้อมูลเชิงตัวเลข ต่อไปฮะ สีภายนอกจะเป็นสีแบบด้านๆหน่อย แต่ก่อนอ่ะ Victor จะเป็นสีแบบเงาเงาทึบๆหน่อยที่เป็นสีด้านๆแหละ อารมณ์มันจะเหมือนแบบ อาร์ สิบเอ็ด Pro นะ สีคล้ายๆกันนะ อาร์ สิบเอ็ด Pro อ่ะเห็นไหมมันคล้ายๆ อาร์ สิบเอ็ด Pro สีนะ คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลย สีเทาๆ เทาแดงกับเทาส้มโอเคโชว์แค่นี้พอ ผมขอพูดสเปคของไม้ตัวนี้ก่อนเนาะตาไก่ เจ็ดสิบหก รูฮะ เจ็ดสิบหก รูจะทำให้เอ็นขาดยากเนาะเพราะเอ็นมันจะไม่อยู่รูเดียวกันเนาะประหยัดอยู่นะ ถ้าจะขึ้นเอ็นก็จะประหยัดนิดนึง วัสดุเป็น Parafilm ฮะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะก้านจะเป็น Anti System ก้านมีความยืดหยุ่นประสิทธิภาพการต้านทานแรงบิดยังไม่น่าเชื่อ นี่เขียนมายังไม่น่าเชื่อ ไม่เชื่อก็ได้ แล้วก็มีเทคโนโลยี Rebot Rebot คือเทคโนโลยีอะไรวะ ไม่เคยอ่าน เทคโนโลยี อาร์ ที ซี ซึ่งใช้โครงสร้างและการวิเคราะห์ข้อมูลออกแบบทางวิทยาศาสตร์จุดสะท้อนแสงในจุดสำคัญของเฟรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ rebound เพิ่มประสิทธิภาพความเร็วสวิงเทคโนโลยีอิงตามการออกแบบทางวิทยาศาสตร์ การวิเคราะห์โครงสร้างและข้อมูลจุดสะท้อนแสง จุดสะท้อนแสง ไปยังจุดสำคัญของเฟรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเด้ง ถ้าเป็นวงการบาส rebound ก็คือการคว้าลูกที่ยิงไม่ลงได้ ถ้าเป็นของแบดก็น่าจะเป็นอัตราการเด้งกลับนี่คิดเราเองนะมี Sonic Rebound เพิ่มความยืดหยุ่นสูง ยืดหยุ่น ผมยังไม่เข้าใจความหมายของยืดหยุ่นของไม้แบดนะว่ามันจะยืดหยุ่นยังไงนะ มันคือเข้าไม่ถึง Nano Fortify มีความทันสมัยทำให้มันทันสมัยเหรอวะ อ๋อคงสีแหละ น่าจะช่วยในเรื่องพวกสีนะ ยืดหยุ่นอีกแล้ว ยืดหยุ่นมั่นคงบ่อยเหลือเกินฟังจนเบื่อ Dynamic frame เป็น dynamic นะ อัปเกรด frame เป็น dynamic มีโครงสร้าง frame แบบตัดอากาศเข้าข้างในหกทับสองนาฬิกา ออกแบบด้านในทิศทางสามทับเก้า หกทับสิบสอง กับสามทับเก้า อันนี้คือสิบสอง หก ก็คือตรงนี้สองตรงนี้จะออกแบบใหม่เหรอ อันนี้ผมก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันสามกับเก้าเลขสาม สิบสอง สาม สี่อ่ะเก้าจะอยู่ตรงนี้สาม สามก็ออกแบบใหม่เหรอ ผมก็ยังรู้สึกว่ามัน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 ยังเหมือนเดิมนะ รู้สึก <laughs> รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแต่ผมรู้สึกแค่ไม้มันสวยขึ้นนะ Reboot Shield มีใยแก้วยืดหยุ่นอีกแล้ว ความสบายในระหว่างตี โอเค อันเนี้ยเข้าใจละเพราะความสบายผมเริ่มรู้สึกมี Free Core ฮะ Free Core ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาโดดเด่นของ Victor นะ ที่เขาแบบใส่มา อ่ะ มันไม่เขียนว่ามี Free Core มี Free Core เนี่ย แต่ในนี้เขียนว่ามี Free Core นะ แต่ปกติไม้จะเขียนว่ามี Free Core อันนี้มันเป็นลายเซ็นเนาะเขาอาจจะไม่ได้เขียน Free Core อาจจะเป็นลายเซ็นแทน สุดท้ายก็เป็น Shape Recovery ประสิทธิภาพในการคืนตัว ตีและจะคืนตัว จริงๆ ผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นอะโอเค เดี๋ยวไปดูที่ผมตีกันนะ ตัวเนี้ยลูกตบอะทำได้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ หรือผมไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบไม้แนวนี้เท่าไหร่นะ เพราะลูกตบผมรู้สึกว่ามันมันยังเฉยๆ มันตบได้ตบเร็วนะ แต่ว่ายังตบไม่ work เนาะ ส่วนลูกดาดเนี่ยดาดเร็วเลย ดาดดีเลย อารมณ์เหมือนแบบพรีเซนเตอร์แม่งถูกตัว ตัวเนี้ยอาซานเซนทวานใช่ซึ่งผมรู้สึกว่าการคืนตัวของลูกไม้ในการดาดเนี่ยตัวเนี้ยทำได้ดีฮะ ลูก save ฮะ ลูก save ก็ทำได้นะ ลูก save มันไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่าไหร่นะ save ก็ทำได้ ดาดก็ทำได้ ตบก็ทำได้ แต่มันก็จะไม่เด่นสักด้าน แต่จะเน้นเรื่องความเร็วฮะ ตัวชูของเขาคือเป็น frame ตัดอากาศเนี่ย มันจะเด่นเรื่องความเร็วอยู่แล้ว ตัวเนี้ยตัดอากาศเหมือนกัน แต่ไม่ได้ตัดอากาศจ๋าเหมือน Jet Speed สิบสอง นะ มันจะไม่ใช่แนวนั้นนะ มันจะเป็นแนวแบบเหมือนแบบตระกูลไดเอ็กผสมแบบตระกูล speed นิดนึงนะ ลูกบุกอ่ะมันน้อยหน่อย มันจะเป็นตระกูลแบบออลาวกับตระกูล speed รวมกันนะ แต่ก็ยังอยู่ในตระกูล speed นะ แต่ไม้ตัวเนี้ยผมตีแล้วผมรู้สึกว่ามันนุ่ม มันนิ่ม คือความรู้สึกอะผมคิดว่ามันเหมือนเหมือน อาร์ สิบเอ็ด Pro นะ รู้สึกว่ามันเหมือน อาร์ สิบเอ็ด Pro มากๆเลย แล้วไม้ตัวเนี้ยมันเหมาะกับใคร ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้เล่นได้ทุกแนวเลย แต่ถ้าให้ดีเลยนะ ผมว่าถ้าเล่นหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบแสดงประสิทธิภาพได้ออกมาเต็มที่นะ ไม้ตัวเนี้ยมันเหมือนแบบมีช่องลู่ลมเยอะหน่อยเห็นไหมมันจะมีเว้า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 หน่อย แต่ผมไม่รู้เทคโนโลยีที่เขาใส่มาเนี่ย ตัวผมเองอ่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกเยอะขนาดนั้นนะ คือเราไม่รู้สึกโอ้โหใส่มาตั้งสี่ห้าอย่างหกอย่าง แต่เราไม่รู้สึกขนาดนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าโอเคมันง่ายมันมันตีดีอ่ะ ถามว่าชอบไหมโอเคเราถ้าเลือกซื้อได้ไหมตัวนี้ก็อ่ะซื้อได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้ที่ตียากขนาดนั้นนะ สีด้วยสีและดีไซน์ผมคิดว่ามันมันสวยกว่าตัวอื่นนะ เท่าที่ผมจับมานะของ Victor นะ ผมว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ดีที่สุดของ Victor แล้ว ตัวอื่นผมยังรู้สึกว่าเฉยๆยังไม่ว่าชอบ แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมไปจับของคนอื่นมาผมรู้สึกว่าเออแม่งตีง่ายแม่งชอบ ราคาอยู่ที่ชงวนนะ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ใครที่ชอบก็สามารถสั่งซื้อได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆ
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็มีทาง Shopee Lazada Line Add แล้วก็เพจนะฮะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเนาะก็สำหรับใครที่มาร้านนะฮะผมร้านเปิด สิบโมงครึ่งปิด ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ ร้านอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ด แยก หก อยู่ตรงข้ามกับคอร์ตทัมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าจะเข้ามาร้านรบกวนโทรมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ฮะ ร้านเรามีเครื่อง swing weight แล้วสามารถมาวัดไม้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ หรือถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ ก็สามารถรูดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ อยากจะสนับสนุนผมก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะฮะผม วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ